อุดมสุข Walk ค่ะ
พามาเดินชมสถานที่ขายของหรือขายอาหาร ตอนกลางคืนตอนเย็นนะคะ จนถึงดึก เขาจะจัดเป็นล็อกๆ ทางยาวเป็นซอยๆค่ะ จะเป็นมีลานดนตรีด้วย หนึ่งปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ย่าต้อยแทบจะไม่ไปไหนเลยชีวิตมีแต่ YouTube นะคะ จนกระทั่งหลานก็บอกว่าคุณย่าพาหนูไปซื้ออาหารตรงนี้หน่อยสิ อยู่แถวอุดมสุขเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหน จนวันนี้มีโอกาสก็ให้ลูกชายพามา ปรากฏว่ามันอยู่ซอยอุดมสุขหรือซอยร้อยสามนี่เองค่ะ เขาก็เปิดให้เป็น คล้ายๆไนท์บาซ่าเนาะ เป็นที่ขายของขายอาหาร ตอนเย็นนะคะ จนถึงดึก มีลานดนตรีด้วยค่ะ มีอาหารหลากหลายนะคะ ขายเป็นซอยๆนะคะ เป็นซอยลึกเลย เป็นล็อกๆไป แล้วก็จะมี จัดเก้าอี้เป็นเป็นที่ๆเป็นกลุ่มๆให้สำหรับคนที่ จับจ่าย เสร็จแล้วถ้าไม่ได้ซื้อกลับไปทานที่บ้าน ก็จะมานั่งทานตรงที่เขาจัดให้เนี่ยแหละค่ะ มีอาหารหลากหลายนะคะ มีทุกสไตล์ อันนี้เป็นลานดนตรี มีดนตรีให้ฟังค่ะ เล่นกันสดๆ นี่เป็นด้านหน้า จะเห็นว่าคนเยอะมาก หลังวันที่หนึ่งพฤศจิกามาเนี่ย พอเขาเปิดโอเพ่นปุ๊บปรากฏว่าคน ออกจากบ้านเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านี่ก็จะมีร้านปลาเผา เมี่ยงปลาเผา คนก็จะสนใจมานั่งทานกันเยอะค่ะ อาหารทะเลส้มตำมีหมดเลย แล้วก็เดินดูเดินเที่ยวค่ะ มีอาหารญี่ปุ่นเยอะมาก ญี่ปุ่น ไทย อีสาน เกาหลี มีทุกสไตล์เลยนะคะ ใครอยู่แถวแถวสุขุมวิท แถวบางนา เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นที่ขายของขายอาหารยามค่ำคืนค่ะ เรามาเดินดูนะคะ มีที่จอดรถกว้างพอสมควร ค่ะ มีอาหารทุกระดับเหมือนกัน ซี่โครงอบหม้อ อบโอ่งค่ะ นี่อาหารญี่ปุ่นค่ะ อาหารญี่ปุ่นมีหลายร้านเหมือนกันนะคะ อาหารเกาหลี เยอะเลยค่ะ ใครมีโอกาสอยู่แถวนั้นลองมาแวะดูนะคะ แล้วก็ที่ทำให้เขาขายได้ดีก็คือนี่แหละค่ะ คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่ง รับทุกร้านเลยนะคะ สะดวกดีเหมือนกันค่ะ ก็คือลองทานดูซื้ออาหารไปนั่งทานด้วยแล้วซื้อกลับมาทานที่บ้านเนาะ ก็ อร่อยนะคะ รสชาติใช้ได้เลย ก็ทั่วๆไปค่ะ แต่มันก็สะดวกตรงที่ว่ามันอยู่ไม่ไกลบ้านสักเท่าไหร่ เลยบ้านไปอีกซอยหนึ่งยังไม่ถึงบางนานะคะ ก็คือซอยอุดมสุขหรือซอยร้อยสามสุขุมวิทร้อยสามนี่เองนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ